วิธีการปึกจิตให้สงบหยุดความคิดได้อย่างรวดเร็วค่ะเทศโดยหลวงพอ่อฤสีลิงดำไปร่วมรับฟังพร้อมๆกันค่นะขณะใดมีรมพงสาขนขณะนั้นขอมรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านจงวางคำภาวนาและพิจารณาสิให้หมดเอาจิตเข้าไปจับกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออก แล้วก็จงอย่าลืมว่าการกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกนี่อย่าบังคับลมให้ใจให้แรงให้เบาให้ยาวให้สั้นลอยลมให้ใจไปตามปกติเพื่อความสบายใจของจิตแล้วหลังจากนั้นพระบรรดาท่านพุทธบริษัทก็จับรมให้ใจเขาออกว่าเวลานี้เราให้ใจเข้าหรือว่าให้ใจออก ให้ใจเข้ายาวหรือให้ใจเข้าสั้นยิ่งกว่าจิตจะสบาย mm hmm. กรรมฐานกอนนี้มีความสำคัญมากเพราะบรรดาทานาลายมักจะพูดกันอยู่เสมอ mm hmm. ว่ารวบรวมกำลังใจไม่ได้ใจมันพุ้งสั่นนี่การกำหนดรู้ลมให้ใจก็จะใช้เวลานานเกินไปเห็น mm hmm. ว่าทนไม่ไหวทนเลิกปล่อยอารมณ์คิดไปตามปกติ ต่อทีนี้ไปก็จะนำเอาปฏิบัติาของท่านที่ปฏิบัติมาแล้วในชาติปัจจุบันนี้คือในปัจจุบันคำว่าปัจจุบันก็หมายความว่าในชีวิตเราเราสำหรับท่านผู้นี้มีปฏิบัติการปฏิบัติเต็มเรื่ความยากเข็ญก็เห็นจะเหมือนกับพวกเราเรานี่เอง แต่ว่าในที่สุดอาศัยที่ท่านทรงปธิบาททั้งสี่ประการครบถ้วนและก็เป็นคนเอาจริงเอาจังตามสมุดบันทึกปรากฏว่าท่านสามารถเอาชนะกำลังจิตได้อย่างที่เราคาดไม่ถึงคำว่าคาดไม่ถึงก็หมายว่าคนในสมัยหนึ่ง มีความรู้สึกอยู่เสมอว่ากธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้านี้<ม>เวลานี้ไม่มีฌานสมาบัติไม่มีมรรคไม่มีผลไม่มีพระอริยเจาย้าสำหรับสมบุดบันทึกฉบับนั้นที่สามารถค้นคว้าหาออมาได้ยากปฏิปัทาของท่านผู้เท่าที่บันทึกไว้ จะเป็นแนวทางที่ดีสำหรับบรรดาท่านพุทธบริษัทจิงจะขอ,อนำเอาบันทึกนั้นมาแนะนำกับบรรดาท่านพุทธบริษัทถึงปฏิปทาของคนปัจจุบนันความจริงก็มาอยู่ปัจจุบันนักเวลาการผ่านมามากเหมือนกันรู้สึกว่าในระยะตอนต,อนตอน้นตนท่านก็ตอ่อสู้มานักเอามาเล่าสู่กันฟังจะได้เป็นปฏิปทาของท่าน ท่านผู้เท่าผู้นั้นจะเป็นใครก็ไม่ขอบอกเพราะว่าในสมุดบันทึกไม่ได้บอกว่าเป็นใครแต่ว่าจะถามว่าถ้าอย่างนั้นจะเชื่อได้ยังไงว่ามีตัวมีตนอยู่ขอรับรองในฐานะที่ท่านเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบรมครูปฏิป,ปทาเริ่มต้นของท่านมีดังนี้อันดับแรก ก็จเจริญพระกรรมฐา,านอย่างพวกเราเราอารมณ์ของท่านก็นเหมือนอารมณ์ของเรานี่เองสิ่งที่ยะต้องต่อสู้หนักนั่นก็คืออารมณ์พุ่งสร้างของจิตนี่คําว่าอารมณ์พุ่งสร้างของจิตมันมันพุ่งหลายแบบคือพุ่งไปในอารมณ์ของความรักในระหว่างเพศพุ่งไปในอารมณ์ของความโกรธ พุ่งไปในอารมณ์ของความกโกรธพุ่งไปในอารมณ์ของความหลงพุ่งไปในอารมณ์ของความทะเยอทะยานอาการทะเยอทะยานก็มีหนึ่งในการบางครั้งก็อยากจะมีความรู้ให้เลิศกว่าบุคคลอื่นเรื่อการทีสองก็อยากจะมีจริยาดงกว่าคนอื่น รายการที่สามอยากจะมีฤทธิ์อยากจะมีเดชรายการที่สี่อยากจะบรร,รลุมรลุมรรคผลทำตนให้ถึงขัน้นปฏิสมิทาย,ยานแต่ได้ว่าความพุ้งอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านมันเป็นของไม่ดีท่านบอกว่ามีอารมณ์พุ้งอันดับแรกก็มีการแก้อารมณ์พุ้งเป็นสําคัญ พอเข้ามาศึกษากับครูบาอาจารย์มันดาครูบาอาจารย์สมัยนั้นแท้กระเป็นครูจริงๆคำว่าครูจริงๆก็หมายความว่าสอนกันครั้งเดียวขึ้นชื่อว่าคำสอนไม่พยายามสอนเป็นวาระที่สองอะไรก็ตามท่านบอกไว้แล้ว ถ้าจำไม่ได้ในสมัยที่กนามบอกให้ทวนถามถ้าไม่ถามถือว่าเข้าใจและในขณะที่สอนไปจุดใดจุดหนึ่งถ้าจุดนั้นยังทำไม่ได้ไม่ยอมสอนต่อคำสอนแบบนี้ก็ดีสำหรับนักปฏิบัติผู้เอาจริงเอาจังแล้วก็เป็นปัจจัยสร้างความวิทยาอุตสาหาให้แก่คณะสิทิยานุสิต มาว่ากันเรื่องแก่อารมพุ่งของท่าน้เท่าในอันดับแรกท่านบอกว่าสิ่งที่มันจะสร้างความสะเทือนใจมากที่สุดก็คืออารมพุ่งมันพุ่งทุกอย่างบางทีชาวพุ่งไปอย่างหนึ่งในด้านอารมณ์ของความรักทั้งๆท,ท,ที่บวชก็มาในพระพุทธศาสนาพยายามปฏิญาณตนไว้แล้ว ว่านิพนัาสะาสัิคิริยายะเอตังกาสาวังขหิตวาซึ่งแปลเป็นใจความว่าเราขอรับผ้ากาสาวาพั์เพื่อทำให้แจ้งิ่งปณิพานน์ในริการหนึ่งในบริการหนึ่งก็ได้สมาทานไปกรมรมฐานไว้แล้ววิามาหังรักวาอัตาภาวังตุมหากาังปริจชามิ เพืงแปลเป็นใจความว่าข้าพเจ้าขอมอบกายถวายชีวิตแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าคำว่ามอบกายถวายชีวิตก็หมายถึงว่า,ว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 าจะไม่ทํากิจใดๆดอย่างใดอย่างหนึ่งให้ติดต่อพระพุทธพบทธมมบาลีเพาสิ่งใดที่องค์สมเด็จพระจินสีทรงตรัสว่าไม่ควรจะไม่ทําอย่างนั้น สิ่งใดที่องค์สมเด็จพระพักวันบรมศาสสดาทรงแนะนำทรงเสริมให้ปฏิบัติจะทำอย่างนั้นอันดับแรกจะทำเอาจิตเข้าถึงฌานให้ได้ท่านกล่าวว่าไม่ได้ตั้งใจไว้ยอย่างนี้ไอ้ความเร็วของจิตมันกนยังยังปรากฏมันพุ่งทุกแบบเทวการและพิภูบาอาจารย์สอนท่านบอกว่า หนึ่งให้กําหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกพิธีกําหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกก็ปล่อยรมตามธรรมดาให้มาให้ใจธรรมดาคือว่าไม่ฝืนลมให้ใจไม่บังคับให้แรงไม่บังคับให้เบาไม่บังคับให้ยาวไม่บังคับให้สั้นให้มันอยู่ตามปกติของมันเวลาให้ใจเข้าพระอาจารย์สอนวันให้นึกว่าพุท เวลาให้ใจออกให้น,นึกว่าโทแล้วครูคบาอาจารย์ก็บอกว่าถ้าหากว่าปฏิบัติได้อย่างนี้ขนาดใดที่อารมณ์จิตรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกขนาดใดที่อารมณ์จิตรู้คำว่าพุโทโธขณะนั้นอารมณ์จิตเป็นสมาธิท่านสอนไว้เพียงเท่านี้แล้วท่านก็ทิ้งท้ายว่า,าถ้าเธอทำไม่ได้ จงอย่ากลับมาหาฉันนี่เป็นคำสอนและก็เป็นคำสั่งของอาจารย์การรู้รมให้ใจเข้าใ,ใจออกการภาวนาวพุโทโธเป็นคำสอนแต่ว่าคำสั่งก็คือว่าถ้าเธอทำไม่ได้ยังไม่สามารถจะชนะจิตได้ถ้าเธอยังทอดทิ้งอารมณ์ทั้งสองราการ ไม่สามารถจะบังคับแอารม์จิตตรงยืนได้เป็นเอกคตารมคำว่าเอกคตารมก็คือไม่ลืมคำว่าพุโทโธไม่ลืมกำหนดรู้ลมให้ใจเขาออกและในขณะที่ใช้คำว่าพุโทโธขณะที่รู้ลมให้ใจเขาออกจะไม่ยอมให้สิ่งอื่นเข้ามามีอำนาจเหนือใจแต่พระอาจารย์ท่านก็แนะนำมาอีกว่า ในเมื่อฝึกใหม่ๆเราจะชนะใจตลอดเวลาที่เราทรงจิตตั้งอารมณ์ไว้จะเพราะเวลาไม่ได้มันก็มีอาการที่ลมอารมณ์จะพุ่งซ่านไปสู่อารมณ์อื่นได้บ้างเป็นของธรรมดาแต่ถ้าว่าเมื่อมันซ่านไปเราก็ดึงเข้ามาดึงเข้ามาแล้วมันซ่านไปใหม่มันรู้สึกตัวเข้ามาอะไรก็ดึงเข้ามาใหม่ จนกว่าเราจะชนะใจคือทรงอารมณ์ได้ตามที่เราตั้งเวลาไว้สันส้นๆท่านบอกว่าคำแนะนำอาจารย์ในขั้นต้นท่านบอกไว้เท่านี้แล้วท่านก็พยายามหาทางฝึกทุกอย่างหาในสถานที่สงัอสงบแจกเสียงสงบแจกในสถานที่เปล่งกลนไปด้วยชาชน ขามุมสงัดนั่งสมาธิในการคาตมาัดสองชั้นบ้างนั่งพับเปียบบางนั่งเองกายบ้างนั่งห้อยขาเข่าหลังพิงงสาวบางพยายามกำหนดรู้ลมหายใจเข้าจะออกฟังมาที่แรกจะบอกวมันง่ายเหลือเกินรู้สึกว่กกาการกรรมฐานนี่ไม่มีอะไรยาก เพียงแค่นี้นื้อที่อย่าเกินวิสัยของเราแต่ว่าทำเข้าจริงๆบางคราวมันก็สามารถจะรักษาอารมณ์ได้ยาวถึงห้านาทีสิบนาทีคือกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกคล้องกับคำภาวนาให้ใจเข้านึกว่าพุทธให้ใจออกนึวกว่าโผแต่ว่าการในการบางครั้ง ท่านบอกว่ามันกลุ้มกลัดจริงๆแม้แต่จะพึงตั้งอารมณ์ไม่ชัสองนาทีมันก็ทรงอารมณ์ไม่อยู่ท่านจะไปหาท่านครูให้แก้ไขอารมณ์ท่านก็สั่งไว้ว่าเธอไม่สามารถจะรักษาอารมณ์นี้ได้ไม่ต้องเข้ามาหาฉันอีกบรรดาท่านประโยคาวาจรทั้งหลายครูสมัยนั้นดุเกินไปไหม แต่ความจริงแ้าคิดปิะครูสมัยนีย้นั่นดุเกินไปและเขายังน้อยเกินไปเพอว่าน้อยเกินไปสําหรับกดที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบริมศาสันดาสมมาสมุทเจ้าวสอนสมัยนั่นองค์สมเด็จพระจนวรสอนอย่างย่อดตั้งแต่ต้นยันอรหัตคล เมื่อสอนแล้วองค์สมเด็จพระทศกุลก็ส่งพระโปนันเข้าป่าแต่ว่าบรรดาท่านานั้นหลายเหล่านั่งเข้าป่าไปแล้วกว่าจะเข้ามาพบองค์สมเด็จพระสัติีแก้วบางทีก็ไม่ถึงบรรษาบางท่านก็จบะบรรษาในป่าบรรลุอรหันต์ก่อนออกบรรษาแล้วเข้ามาเฝ้าองค์สมเด็จพระจินวรวรเป็นอันว่าสมัยนั้นพระพุทธเจ้าทรงช่างให้แบบ แต่ท่านก็แบกกันได้ท่านอาบอกว่าบารมีท่านเต็มก็อย่าลืมคำว่าบารมีแปลว่ากำลังใจถ้านนัลายพวาเรานั้นท่านมีกำลังใจฉันใดพวกเราก็มีกำลังใจฉันนั้นคำสอยพระองค์สมเด็จพระพุทธกวนยังอยู่ครบทนบริบูรณ์ยังไม่ได้สลายตัวไปจากโลกนี้ ในบันทึกฉบับนั้นแทมบอกว่ามันึกถึงตอนนี้ก็มาคิดในใจว่าถ้าเราเอา,เอาชนะไม่ได้นี่เราจะยอมตายซะดีกว่าจะไม่เข้าไปหาอาจารย์จังกว่าเราจะชนะจิเตเบื้องตนคำว่าชนะในตอนนี้พระอาจารย์บอกว่าถ้าหากว่าเธอจะปฏิบัติได้ทั้งชา้นสี่ก็ยิ่งดี ถ้าไม่ได้ฌานสี่ก็ให้ได้ธรรมปีติปีติคือความอิ่มใจแล้ว่าการโกหกอ,อาจารย์บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายไม่มีผลถ้าพระอาจารย์องค์ใดท่านปฏิบัติตามพระรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระทศษผลจงขั้นได้เจโตปิยญญา,ยา สามารถรู้อารมณ์ใจของเราได้ไม่มีทางเยียรีเลี่ยงได้ถ้ามันทิ้งไา้อย่างนั้นแ้นะทำยังไงล่ะให้อารมณ์พุ่งตอนนี้บางครั้งใช้คำบรวนาว่าพุทโธสามรอบก็ไม่ไหวบางคราวมันก็ดีท่านก็เลยจัดหาวิธีใหม่ ิ่งที่อาจารย์สอนมันนั่นท่ทนกล่าวว่ามันละเอียดเกินไปสําหรับใจของท่านท่านจะหาลูกประคท่านก็หาไม่ได้เพืาอเข้าไปอยู่ในป่าชา้าเข้าไปอยู่ในป่าชัดเข้าไปอยู่ในที่สงัดลูกประคำเขาก็ไม่มีขายเก่งกลาดเหมือนสมัยนี้เอาอะไรดีก็ไปเอาไม่โกรธมาได้กิไม่ก็ตามเอามากอบหนึ่ง กำหนดรูลมให้ใจเข้าออกให้ใจเข้าแนึ้วัตถุให้ใจออกนึกว่าโทหยิบไม่กรดไปวางนอกจากสถานที่ที่เป็นกองไว้เท้าจากกองหนึ่งเม็ดให้ใจเข้าว่าพุเอาวาโทเอ้าไปเม็ดหนึ่งทำกันอย่างนี้ตั้งใจไว้ว่าถ้าเราชะนะอารมณ์เข้าไม่กรดที่มีอยู่นี่ไม่ได้เราจะไม่ยอมเลิกเราจะยอมตาย ตามมันทิศเจ้บอกว่าใหม่ๆเกือบจะดิ้นตายว่าไปสองสามเม็ดท่านั้น่ะมันดิ้นพังไปแล้วมันไม่ยอมเอาด้วยือหมายความว่ามันไม่ยอมจะทรงอยู่มันเพราะว่าพุทโธเม็ดหนึ่งพุทโธอีกเม็ดหนึ่งพุทโธท,ที่สามพุทไม่ทันโท อาการอย่างอื่นมันเข้ามาแทรกมันคิดแซงเข้ามาเห็นถ้าจะไม่ไหวทำยังไงก็สู้กันไปมันก็ไม่เกิดประโยชน์ใช้วิญญาณเขาใตนเองคราวนี้ลูกคนเดินเดินวนไปวนมาวนมาวนไปไม่ได้คิดอะไรก็ช่างเดินไปเดินมาเดินมาเดินไปอยู่สักครึ่งชั่วโมงค่อนชมมั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมง ในช่วงในการเดินนั้นก็นับก้าวลิงกกโกดหนึ่งสองสามว่าไปตามจังหวะของก้าแล้วบางทีก้าวไปกับคุดโธคุดโธไม่กําหนดรู้เราไม่ใจเขาออกแล้วเอาตามเท้าก้าเดินไปเดินมาเดินมาเดินไปสักครู่หนึ่งอารมณ์ก็โปร,โรงพอโปรงดีก็ปล่อยใจสบายมันอยากจะคิดอะไรก็ปล่อยคิดไปให้อารมณ์มันเป็นตก พออารมณ์เริ่มเป็นสุขก็กลับมาเล่นกับเม็ดกรวดใหม่จับเม็ดกรวดหนึ่งเม็ดพุทโทเอาไปวางนอกกองหนึ่งเม็ดพุทโธเอาไปวางนอกกองอีกหนึ่งเม็ดท่านบอกว่าตอนนี้ชนะได้เม็ดกรวดหมดกองไปแล้วใจอย่างสบายไม่เดือดไม่ร้อนหมายความว่าอารมณ์มันก็เริ่มเป็นสุข พอชนะไม่โกรดได้หมดกองก็มีความสบายนอนตอนนอนอยู่นี้ก็ต้องฝนหนักก่อนเบาสำหรับจิตคืออารมณ์จิตมันอยากจะคิดอะไรก็ปล่อยมันคิดไปตามอารมณ์เมื่อมันอยากจะคิดนี่ก็คิดไปคิดคิดไปมันเลยหลับพอหลับพอตื่นขึ้นมาใหม่ๆมีกำลังใจพอร,รู้สึกขึ้น ท่านก็บอกว่าจิตมันฝังอยู่มันก็จับคําว่าพุโทโธกําหนดรู้ลมหายใจเขาออกนอนอยู่แบบนั้นต่อสู้อารมณ์แบบนี้มาท่านบอกว่ากว่าจะชนะได้หลายวันอารมณ์จิตกว่าจะเข้าถึงจุดไอ้จุดก็จุดไม่ใหญ่นักเอากันแค่ปีติเท่านั้นต่อสู้กันจริงๆให้เรามันทรงนิ่งท่าทัา้งสู้กันอยู่หลายวัน จนกว่าจะชนะได้คือเวลาทำนี่ยไม่ทำกันทั้งวันต้องมีอาการผ่อนหนักผ่อนเบาสำหรับอารมณ์ที่แรก่านบอกว่าเราไม่ง่ใช้อารมณ์เครียดเกินไปย่าชนะใจทันทีทันใดให้มันเป็นไปตามความประสงค์มันก็เป็นไม่ได้พอมาเริ่มรู้จักผ่อในใคลายอารมณ์บ้างถ้าอารมณ์มันเครียดก็เลิกเสีย อารมณ์มันพุ่งจัดหนักก็เลิกหาอิริยาบถทำสบายนอนบ้างเดินบ้างยืนบ้างนั่งห้อยขาบ้างดีไม่ดีก็ไปเล่นอย่างโน้นหยิบอย่างนี้จับไม้มาเคาะบ้างบางคราวก็มองดูใบไม้มองดูยอดไม้มองดูดินใครจิตมีอยู่ที่ยอดไม้จิตมีอยู่ที่ใบไม้จิตมีอยู่ที่ดินตามทิศยาัย บางครั้งก็หยิบไม้มาอันหนึ่งมันนั่งเคาะไม้เชงปอกฟลอกลอกลอกให้หูมันอยู่ที่ไม้เคาะบางทีก็เอาจิตไปจับที่พระพุทธรูปดูพระพุทธรูปทนมีพระพุทธลักษณะเป็นยังไงที่เขาทำไว้มองไปเพ่งไปใจมันก็เป็นสุข พอใจมันเม็สุขมีอารมณ์สงบสงัดก็เริ่มจับคำวนาวัพุโธอารมณ์ก็เกิดความแช่มชืนท่านบอกว่าต่อสู้อยู่อย่างนี้จงกว่าจะชนะใจได้ตามเวลาไม่กรวดหมดกอบใจยังอยากพุทโธต่อไปเมื่อยากพุทโธต่อไปก็ตั้งใจว่ากลับพ้นอีกรอบหนึ่งถ้ามันไม่จบ จิตมันสั้นเราจะตั้งตนใหม่เราจะยอมตายแต่ว่าต้องดูกําลังใจมันสั้นจริงๆถ้าเราบอกว่าเพลินเหมือนกันในที่สุดรอบที่สองท่านก็สามารถทําได้แต่ว่าท,ท,ทั้งที่ทำรอบที่สองได้แต่ในการบางครั้งบางคราวบางวันท่านบอกว่าไม่ไหวเหมือนกันบางทีพอจับเข้าจิตมันก็นึกพลานเมื่อพลานจริงๆก็ต้องเลิกปล่อยจิตให้สบาย ในที่สุดท่านก็สามารถชนะกำลังใจให้ทรงสมาธิได้ตามกำลังจำนวนไม่กรนที่ส่งไว้ขอบรรดาท่านพุทธบริษทัททหลายวิธี่าปฏิบัติการปฏิบัติของท่านพอเท่าน,นี้มียาวเวลานี้มันหมดสแล้วนี่ขอบรรดาท่านหลายที่ไม่สามารถจะเอาชนะใจได้ลองปฏิบัติตามปฏิบัติาตของท่าน ตอนนี้ไปขอบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระเทพทีบแก้วจงใช้ริยาบทตามสมควรขอให้รักษากำลังใจของท่านให้คงอยู่ตามที่องค์สมเด็จพระร,รมฟูทรงต้องการสวัสดี